สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับช่องหนึ่ง Channel ยู เอส เอ ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ สบายดีกันบ่ค่ะข่อยก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ บ้านข่อยก็หนาวหนาวพี่น้องแดดก็นิดเดียวจ้ะพี่น้อง อันเปิดไฟเปิดอีหยังแบบอย่างฮ้อนเลยข่อยนะเปิดไฟผิงเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้ลูกเห็บตกพี่น้องเต็มหลังบ้านนะจ๊ะ อันบ่ได้ถ่ายอันคลิปไว้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอันข้าจะตัดต่อคลิปอยู่จ้ะ <laughs> วันนี้จะมาเว้าความโชคดีของข่อยสู่ฟังพี่น้องว่าความโชคดีหยังเนาะจ้ะเนาะ อันจะเว้าสู่ฟังนะจ๊ะว่าข่อยมาอยู่อเมริกาประมาณอ่าเจ็ดปีกว่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ ข่อยบ่ได้ซื้อเสื้อผ้าใส่พี่น้องเจ็ดปีกว่าแล้ว นี่ค่ะ เสื้อผ้าที่ข่อยใส่อยู่ซุมื้อนี้ที่ข่อยเฮ็ดคลิปหรือว่าข่อยบ่ได้ซื้อใส่จ้ะ อันมีคนใจดีเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเนาะเป็นคนไทยอยู่นี่ล่ะจ้ะเพิ่นให้มาแบบว่าเพิ่นสิถามทุกปีเลยจ้ะเลยว่าอันเอาเสื้อบ่จั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าข่อยบอกว่าเอาเพิ่นก็สิเอามาให้ฮอดเรือนเลยจ้ะพี่น้อง เสื้อเพิ่นเสื้อผ้าเพิ่นมีแต่ตัวงามๆพี่น้อง มันเป็นสไตล์ข่อยเลยพี่น้องแบบเรียบๆนะพี่น้องเรียบๆแต่ว่าดูดีจั่งซี้นะข่อยก็เลย เอานำเพิ่นทุกปีนั่นล่ะจ้ะ อันหลังจากนั้นแบบตอนนี้นะคือมันหลายเกินไปนะพี่น้องประมาณว่าใส่สามปีสี่ปีก็บ่บ่ซ้ำอะพี่น้องถ้าแม่นใส่อีหลีนะ แต่ว่าข่อยก็บ่ค่อยได้ใส่ทุกครบทุกตัวดอกจ้ะมันมันหลายเนาะจ้ะเนาะ อัน เพิ่นก็ ก็มีหลายๆคนเนาะจ้ะเพิ่นเอามาให้ข่อยเพราะว่ามันหุ่นใกล้เคียงกันไงพี่น้องหุ่นหุ่นไซส์ S นะพี่น้องหุ่นตัวน้อยนะ ถ้าถ้าเกิดข่อยบ่เอาจั่งซี้นะเพิ่นก็สิไปให้ Goodwill นะพี่น้อง ข่อยก็เลยโชคดีตรงจุดนี้จ้ะคือว่าประหยัดเงินค่ะบ่ได้ซื้อเสื้อผ้ามาเจ็ดปีกว่าเนาะจ้ะเนาะ อันก็มีรองเท้าเด้อจ้ะเด้อที่ข่อยใส่นำเขาเจ้าบ่ได้รองเท้าเพราะว่าตีนข่อยมันมันบานปลายพี่น้องมันบ่ตีนเขาเจ้ามันเรียวไงแต่ว่าตีนข่อยมันบานจั่งซี้ข่อยก็เลยใส่นำเขาเจ้าบ่ได้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นขนรองเท้าให้ข่อยประมาณสามสิบคู่พี่น้องข่อยใส่นำเพิ่นบ่ได้ <laughs> ข่อยเอาคืนเพิ่นเบิดนะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็บ่ใส่นะเพิ่นก็คุมมาให้ข่อยสุดท้ายข่อยก็เอาไปให้ Goodwill พี่น้องเพราะข่อยใส่บ่ได้นะเพราะว่ารองเท้าใส่บ่ได้จ้ะแต่ว่าถ้าเป็นเสื้อผ้านี่ข่อยใส่ได้เบิดซุโตเลยพี่น้อง เพิ่นเอามาให้ข่อยแบบทุกปีเลยพี่น้องแบบปีละสิบสี่ สิบห้าถุงจั่งซี้นะ ก็คือตู้ตู้เต็มเบิดมีแต่เสื้อผ้าข่อยพี่น้องของผัวข่อยเนี่ยเสื้อผ้ามีแค่สิบกว่าโตนะจ๊ะข่อยจองพื้นที่เบิดเลยพี่น้องทุกหม้องทุกบ่อนอันเสื้อผ้ามันหลายนะจ๊ะ อันจนตอนนี้ข้อยต้องปฏิเสธไปพี่น้องว่าข้อยบ่เอา เพราะว่ามันหลาย <laughs> เขาเจ้าขาช็อปอะนะพี่น้อง ช้อปปิ้งแบบซื้อของเพิ่นซื้อของเก่งอะนะ บางคนก็แบบว่าเห็นว่ามันลดก็ซื้อเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้สุดท้ายบ่ได้ใส่พี่น้องแบบกองเต็มอยู่จั่งซี้นะ เสื้อผ้าที่เพิ่นเอามาให้ข้อยส่วนมากแทบบ่ได้ใส่เลยพี่น้องป้ายยังคาเต็มอยู่ <laughs> ตอนแรกเพิ่นก็บ่กล้าเอาให้ข้อยพี่น้องเพิ่นย้านข้อยรังเกียจนะจ๊ะถ้ามันเป็นเสื้อผ้ามือสองนะจ๊ะเนาะเพิ่นว่าส่วนมากคนจะรังเกียจเพิ่นบ่กล้าเอาให้นะพอข้อยตอบว่าเอานะ เวลาเพิ่นถามข้อยเพิ่นดีใจขนาดพี่น้องเพิ่นสิได้เก็บบ้านเพิ่นเพิ่นสิได้โละของเสื้อผงเสื้อผ้าเพิ่นออกจากบ้านนะจ๊ะพี่น้องเพิ่นดีใจ แบบเพิ่นฟ้าวขนมาให้ข้อยเลยพี่น้อง อันเพิ่นเอากระโปรงมาให้ข้อยประมาณสี่ร้อยตัวพี่น้องสามกล่องบักใหญ่หนึ่งพี่น้องบัดแต่ว่ากระโปรงน่ะข้อยใส่บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าข้อยหนาวพี่น้องข้อยบ่ใส่เนาะข้อยก็เลยไปให้คนอินเดียอยู่นี่นะจ๊ะกระโปรงมีแต่ตัวงามๆข้อยเอาแต่เสื้อพี่น้องแล้วก็เป็นชุดยาวๆไว้จังซี้นะแบบหลายมากเลยจ้ะเพราะว่าเขาเจ้าช้อปปิ้งเก่งนะพี่น้องข้อยข้อยเป็นคนที่บ่ค่อยซื้อของอะนะพี่น้องข้อยเป็นคนที่ว่าอั่นข้อยเสียดายเงินนะพี่น้องข้อยบ่ค่อยได้ไปไสไงพี่น้องข้อยก็เลยบ่บ่ค่อยอยากซื้อของเนาะเวลาออกไปข้างนอกน่ะพี่น้องข้อยเห็นเสื้อผ้างามๆใจข้อยนี่อยากซื้อมากและข้อยอยากได้นะพี่น้องแบบงามแรงแต่ข้อยต้องตัดใจบ่ซื้อพี่น้อง เพราะว่าอั่นเสื้อผ้าที่เขาเจ้าเอามาให้ข้อยน่ะเต็มบ้านอยู่พี่น้องข้อยก็ยังใส่บ่เบิดอยู่นะมันก็เลยเวลาข้อยออกข้างนอกนี่เห็นเสื้อผ้างามๆก็บ่ได้ซื้อดอกจ้ะซื้อมาก็สิได้เอามาเก็บไว้นะจ๊ะนี่ล่ะจ้ะเว้าเรื่องความโชคดีให้ฟังคือว่าอั่นอยู่ต่างประเทศก็เจอผู้ใหญ่ใจดีเนาะจ้ะเนาะให้เสื้อผ้าอันถ้าอยู่ใกล้ๆข้อยผู้ใดหุ่นส่ำข้อยก็มาเอาไปใส่ได้เด้อจ้ะเด้อข้อยไซส์ S พี่น้อง อันพูดถึงเสื้อผ้าถึงเสื้อผ้ามีหลายก็บ่ได้ใส่พี่น้องใส่แต่ตัวเก่าๆซ้ำๆซากๆเพราะว่าอ่ามันอยู่เรือนนะพี่น้องอยู่เรือนมันก็บ่ได้แต่งตนแต่งตัวเนาะจ้ะเนาะอันหน้าตานี่ก็ทาแต่แป้งอย่างเดียวจ้ะแค่นั้นล่ะข้อยนะผ้าพันคอก็บักหลายหนึ่งพี่น้องเป็นร้อยๆอันพู้นน่ะของข้อยนะข้อยก็เอาแจกคนไปเบิดแล้วพี่น้องแบบทยอยแจกข้อยเจอคนไทยอยู่ไสข้อยก็ถามจั่งซี้นะข้อยก็เอาไปให้เขาเจ้าจั่งซี้นะจักใช้บ่ใช้ดอกข้อยก็บ่รู้ <laughs> อันเพราะว่าข้อยมันมีหลายนะพี่น้องมันเอาไว้หลายมันก็บ่ได้ใช้นะจ้ะอันใดที่แบบแบบให้คนอื่นได้จั่งซี้คือจั่งผ้าพันคอเนี่ยมันใส่กันได้อยู่แล้วจ้ะข้อยก็สิถามนะจ๊ะเนาะถ้าเสื้อผ้านี่มันใส่นำกันบ่ได้จ้ะเพราะว่าส่วนมากเขาเจ้าจะหุ่นตัว M ตัว L กันจั่งซี้นะจ้ะบ่มีหุ่นตัว S เนาะจ้ะเนาะทุกๆปีเพิ่นจะถามข้อยนั่นล่ะจ้ะว่าเอาบ่จั่งซี้นะถ้าข้อยปฏิเสธปุ๊บเพิ่นก็จะไปให้ Goodwill จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆเด้อจ้ะอันที่ฟังข้อยจนจบ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้าขอบคุณมากๆเลยค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ